วันนี้ลูกชายจะแสดงวิธีตำแตงให้ทุกคนดู
ตำบักแตงนี่บอกเลยว่าแซ่บ
<laughs>
วันนั้นออกงานอะไร
บ่เลียนี่แต่ปุ่นบ่เลียแต่นี่ปวดตีน
ไอ้ดะ
หึ
มื้อนั้นออกงานอีหยัง
งานอะไร
ที่ให้ลงสตอรี่
สตอรี่ไหน
โกผมไหม
ฮะ
โกสุม
บอที่เฮ็ดโกะไม่โกะ
ไม่รู้ บอกดีๆไม่เข้าใจ
ที่ถ่ายลงสตอรี่ ไอจี
วันไหน
จำบ่ได้
นานแล้วจำไม่ได้เหมือนกัน
ตำบักแตงเข้าเสียงโปงลาง หันหน้ามาเบิ่ง <laughs> ส่ำนั้นบ่ เฮ็ดเป็นอันลูกเต๋าไว้หยังจั่งไว บ่ต้องสับ แล้วแต่มักดอกวะ แต่บักนาวบ่ต้องใส่บักกอก
บ่ใส่
ฮะ
ใส่บักกอกบ่ใส่
เออ ผ่านไปแล้วหนึ่งหน่วย ตำจักหน่วยกาว
แม่ก็ไปรี่เอา
ฮะ
แต่ถ้ามันหลายกับพ่อ
ตามมาด้วยหน่วยที่สอง เอาพอดีแซ่บเด้อ บ่ต้องเอาอันหลาย ตำบักแตงเข้าเสียงโปงลาง
โปงลาง โปงลางเด็กน้อย บ้านฟ้าหวน
เออ วิถีคู่ดนตรี
ฮอตหัด
<laughs> อยู่กับเสียงพิณเสียงแคน ครอบครัวสุขสันต์ ครอบครัวมักม่วน อยู่ไสก็ต้องมีเสียงดนตรี หั้นเด้ หน่วยที่สองผ่านไป เอาจักหน่วย เอาสามหน่วยก็พอละ คือสิเอาถืกผู้ละหน่วยบ่เฮา
สามหน่วย
เอาสามหน่วยก็พอ
แตงบ่ตาย
<laughs> แตงบ่ตายตกครก
ปี 2533 เสียงโปงลางกังวาน มุ่งอีสานทั่วแดน สมเด็จพระกนิษฐา
เอาลองซะแม่
เอาลืม ลางกังวาน
โอ้ย
มูลอีสานทั่ว มูลอีสานดังไกล
มานี่
<laughs> เอาซ้ำมาอยู่คน
ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ยหน้าบังกล้องแฮง
ไปละปลาดวงปลาแดก
ปลาแดกเข้มเด้อนี่
ปลาแดกสิริพร
ปลาแดกยี่ห้อนี่เข้มนัว ใส่หลายมันเอ็ม
มะนาว
มะนาวเปรี้ยวใส่เปียงเดียวใหญ่ๆ
อืม
ปาดให้มันฮอดแกนเออ
บ่พอ อยู่จักหน่อยนะ งานบ่สูง
ว่าเขาสิเกี่ยวข้าวคือมิดซีรีส์
เอาละซิมเบิ่งกันน้ำแตกแล้ว <laughs> มือซิมเบิ่งแหม เป็นได เลียศอกบ่ได้เลียบ่ศอก
อืม กินเลย
มา เป็นอย่างไรฝีมือ ตอล้อหล่องแซ่บบ่
บ่เรียกแต่นี่โปรตีนนะ
<laughs> บ่เลียแต่นี่โปว่าซ่าน จัว
หา
มาแม่คนตำบักแตง <laughs> พอเราเอาแต่แขนพอเราเซ็กซี่เกินไป
เป็นยังเป็นยัง
เราเซ็กซี่แฮงบ่อยากให้ทุกคนเบิ่ง เราสิอ่านกินเรา มาเด้อกินข้าวแลงนำกันตำบักแตงตำบักหุ่ง ปิ้งปลาเหลือแต่มื้อเช้า
ส่วนตัวทุกคน
โดยเชฟกระทะรั่วเชฟโคกเหล็ก
เผ็ดหกหัว
เชฟโคกรั่วเชฟครูพิต้ามาเด้อทุกคนเรื่องเล่าความสุขกับTaiAlawanมาเด้อกินข้าวแลงนำกัน
มันก็ของมันแก่แล้วผงชูรสหลายก็ด้วย
<laughs>
แซ่บปะ บ่แซ่บ
แซ่บกินหลายบ่แซ่บกินน้อย
บ่แซ่บไปหาหมอ
บ่แซ่บไปหาหมอ นั่นแหละ
ไปตรวจลิ้นซะ
มาเด้อมาเด้อกินแล้วกินแล้ว
ดินแจ้งหูคักเลย
กัปตันหิวข้าวแห้ง เป็นได กินได้บ่ โอเค
จำเสียงให้เลย
พูดดีได้กินต่อพูดไม่ดีไม่ได้กินต่อเต็ม10ให้เท่าไหร่พี่ตาถาม
บ่ถือคอขอกินก็ง่าย
เดี๋ยวซิแล้วกัน
ให้เต็ม10
บ่ถือคอขอสื่อก็บ่ขาด
โอเค บ๊ายบายทุกคน
ปลาขึ้นแห้ง
คนมือเดียว
มาเด้อกินข้าวแล้วแล้ว